สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ 5 มกราคม หลังผ่านช่วงเทศกาลปีใหม่มา มีข้อมูลจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์รายงานว่าจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่รายวันของสหรัฐในวันที่ 3 มกราคม แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์สูงกว่า 1 ล้านราย เพิ่มขึ้น 2 เท่าจากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้มีข้อมูลจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือ CDC ของสหรัฐ เปิดเผยว่าณวันที่ 1 มกราคม จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในสหรัฐ มีสัดส่วนราว 95% ของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งหมดในประเทศ ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้านั้นมีสัดส่วนเหลือเพียง 4.6% ค่ะ สำหรับดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมา ยังคงปรับตัวขึ้นทำระดับนิวไฮต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 นำโดยหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการเปิดเศรษฐกิจ ขณะที่หุ้นในกลุ่มธนาคารปรับตัวขึ้นตามทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ส่วนหุ้นในกลุ่มพลังงานก็ปรับตัวขึ้นหลังราคาน้ำมันมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างไรก็ดีการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐได้กดดันต่อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี และส่งผลให้ดัชนี NASDAQ ปิดตลาดในแดนลบ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น 0.59% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวลง 0.06% และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง 1.33% ขณะที่สถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือ ISM มีการเปิดเผยว่าดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐในเดือนธันวาคมปรับตัวลงสู่ระดับ 58.7 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2021 และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 60.1 เป็นผลมาจากการชะลอตัวของอุปสงค์และคำสั่งซื้อใหม่ อย่างไรก็ดีดัชนียังคงอยู่สูงกว่าระดับ 50 บ่งชี้ว่าภาคการผลิตของสหรัฐยังคงมีการขยายตัว โดยได้แรงหนุนจากการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 8 เดือน ขณะที่ภาวะคอขวดของอุปทานเริ่มคลี่คลายลงค่ะ ทั้งนี้นักลงทุนรอติดตามการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร ประจำเดือนธันวาคมของสหรัฐในวันศุกร์นี้ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา ดัชนียังคงปรับตัวสูงขึ้น แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เป็นวันที่ 2 นำโดยหุ้นในกลุ่มธนาคารและกลุ่มเดินทาง จากสัญญาณบ่งชี้ที่ว่า ไวรัสโควิดสายพันธุ์โอมิครอนอาจมีความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้า โดยดัชนียูโรสต็อก 600 ปรับตัวขึ้น 0.82% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวขึ้น 1.39% ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวขึ้น 0.82% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอนปรับตัวขึ้น 3% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ดัชนีปิดในแดนบวก โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเกอิปรับตัวขึ้น 1.77% ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวขึ้น 0.02% ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวขึ้น 0.07% และดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวลง 0.2% โดยปัจจัยกดดันหลักๆนั้นมาจากการที่ทางการจีนได้สั่งให้บริษัทแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้งานตั้งแต่ 1 ล้านคนเป็นต้นไปต้องได้รับการตรวจสอบจากสำนักงานกำกับดูแลด้านไซเบอร์สเปซของจีนก่อนที่จะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดนอกประเทศซึ่งน่าจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นอกจากนี้ทาง Goldman Sachs วาณิชธนกิจรายใหญ่ของสหรัฐออกมาเปิดเผยคาดการณ์ว่าจีนอาจตัดสินใจบังคับใช้มาตรการควบคุมพรมแดนอย่างเข้มงวดต่อไปสำหรับตลอดทั้งปีนี้เนื่องจากการเตรียมพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวและการประชุมสมัชชาใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่มีกำหนดจัดขึ้นในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ประกอบกับวัคซีนที่บริษัทซิโนแวคของจีนผลิตขึ้นนั้นสามารถป้องกันไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนได้เพียงเล็กน้อยซึ่งส่งผลกดดันให้จีนต้องแก้ปัญหาด้วยการยึดกลยุทธ์การรักษาจำนวนผู้ติดเชื้อให้เป็นศูนย์หรือโควิด zero ต่อไปจึงเป็นไปได้ว่าทางการจีนอาจบังคับใช้มาตรการควบคุมพรมแดนเป็นส่วนใหญ่จนถึงฤดูใบไม้ผลิปี 2023 ซึ่งจากมาตรการคุมเข้มดังกล่าวอาจส่งผลให้เกิดปัญหาห่วงโซ่อุปทานต่อไปในปีนี้ค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทย SET Index ของบ้านเราปรับตัวขึ้น 0.76% สะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ว่าการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนจะไม่กระทบต่อบรรยากาศการลงทุนมากนักเหมือนกับในประเทศสหรัฐและประเทศอังกฤษที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนแต่ก็ไม่ได้กระทบกับบรรยากาศการลงทุนมากนักค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น 0.81% เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยหลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่น่าผิดหวังนอกจากนี้ความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเช่นกันค่ะส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวขึ้น 1.2% ขานรับผลการประชุมของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน OPEC และ OPEC Plus ที่มีมติยึดมั่นตามข้อตกลงเดิมในการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเพียง 400,000 บาร์เรลต่อวันในเดือนกุมภาพันธ์สอดคล้องกับที่ตลาดคาดการไว้ก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวังโดยรอจังหวะการเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาราว 4-5% ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิดทหารไทย TMB GQG กองทุนเปิดกรุงศรี KFH Europe A กองทุนเปิด Principal G Brand A และกองทุนเปิด MFC M China GD และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ